เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรเล่นนะครับในส่วนของ mission EZA LR ตัวล่าสุดของ Serve Global นะครับนั่นคือทางด้านของทรังและก็โกเทน LR นั่นเองครับเป็น LR ที่ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วล่ะนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับเงื่อนไขรวมถึง วิธีการผ่านนะครับจริงๆวิธีการผ่านก็ไม่มีอะไรเลยแต่จุดสำคัญเลยคือเราจะต้องมีตัวละครนะครับตาม cat ที่เขากำหนดไว้ให้นะครับเพราะมันจะทำให้เราเล่นง่ายมากๆเลยถ้าเกิดเราเอาตัวที่ไม่ใช่ cat ที่เขากำหนดไว้ลงไปรับรองว่าคุณอาจจะไม่ผ่านด่านนี้เลยนะพวก EZA LR มันจะค่อนข้างมีข้อจำกัดที่ยุ่งยากขึ้นมานะครับเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับ category นะครับที่จะได้เอฟเฟกต์นะครับในส่วนของการป้องกันที่เพิ่มขึ้นเมื่อโดนโจมตีนั่นคือ Gifted Warrior นะครับส่วนมากถ้าเกิดเป็น Gifted เนี่ยผมก็แนะนำเป็นทีมของป๋าเบนะครับผมที่มีตัวละครเยอะมากๆและมี LR ที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยในเกมผมว่าทุกคนน่าจะหาได้นะเนาะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือด่าน LR นะครับข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวที่จะตี ในด่านเข้าอ่ะผมแนะนำจะต้องเป็นลิงก์ของ LR ด้วยกันนะครับผมถามว่าถ้าไม่ลิงก์ LR มันจะตีเบามากเลยผมพาไปดูทีมที่ผมเอาไปแล้วเนี่ยทีมที่ผมเอาไปส่วนมากคือจะลิงก์ LR เป็นหลักจะมีอยู่แค่2ตัวนะครับคือป่าเบตัวนี้ที่เอาไปเปลี่ยนลูกแก้วนะครับผมแล้วก็ป่าเบตัวนี้2ตัวนี้ผมก็เอาไปแท้งเลยนะครับ damage อาจจะทำได้ไม่มากนะครับสำหรับตัวนี้ก็ยังพอพึ่งพาได้แต่ตีไม่ค่อยเข้านะครับผมมันจะลิงก์ดีก็ต่อเมื่อเอา LR ไปลิงก์กับ LR ป่าเบตัวเนี้ยตีไม่เข้าเลยผมลองมาแล้วตีไม่เข้าเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะทนมากๆเลยมาก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไป แนะนำให้เป็นทีมครอบครัวป่าเบไปเลยนะเพราะอยู่ใน cat Gifted อยู่แล้วนะครับผม มันถึกมากเลยนะอันนี้ผมไม่ได้โม้ด้วยมันถึกโคตรๆเลยนะครับสำหรับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะถึกอะไรนักหนาแล้วดูลูกแก้วขึ้นมาปัดซบชีวิตมากเลยครับเพื่อนๆ คือแบบ what ขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องยอมอะฮะ คือต้องบอกว่าลูกแก้วขึ้นมาไม่ดีด้วยนะฮะ ดูดิป่าเบ้ผมตีไม่เข้าเลยนะครับ ไว้มั่นใจนะว่าตัวละครสีเขียวบางตัวจะเขาเรียกว่าอะไร จะไหวขนาดไหนนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนเนาะ ยิงเข้าไปดิ เจือดเข้าไป เจือดเข้าไป เท่าไหร่ โอ้โห200,000มาเจ้าเฮ้ยเดี๋ยวดูดินี่ขนาดตัวละครผมถึกยังไม่ไหวเลยเพื่อนดูดิ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> จะตายปะเนี่ย เดี๋ยว โอ้โหคือขอกินลูกแก้วหน่อยอะ คือเราจะตายนะครับ คือเราไม่ไหวกันเพื่อน อาการหนักมากเลยตอนนี้ โอ้โห จะตายได้ นี่แหละคือความยากของด่าน LR เนาะ คือถ้าจังหวะเราไม่ดีหรือว่าสเต็ปเราพลาดไปอ่ะ เราจบเลยนะ อย่างเมื่อกี้ จริงๆป่าเบ LR เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นมานำแทนนะครับ เพราะว่าสีแดงมันค่อนข้างที่จะแพ้ทางนะ เฮ้ย ป่าเบตัวนี้แบกได้อยู่นะ เล่นดีๆอ่ะ ค่อนข้างแบกได้นะครับสำหรับป่าเบตัวนี้ ยิงแรงมากเลยนะ ดูดิ ไปครับ โอ้โห คือถ้าไม่มีลิงก์อะตีไม่เข้าเลยนะเพื่อน ดูดิ โอ้ย ตาย กูตาย ตาย โหดีนะถึก เหมือนจะติดเกิดใหม่ปะ ติดเกิดใหม่อยู่ แต่จะเกิดใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ จะต่ำกว่า 30% มา ลองดู 6 ล้าน แม่เจ้า อย่างแรง เนี่ย มันต้องติด โอ้ย อย่างที่บอกคือมันต้องติด เขาเรียกว่าอะไร ติด ลิงก์ด้วยกันนะ มันถึงจะตีเข้าอะเนาะ ด้วยความยากของด่าน LR มันจะประมาณนี้นะฮะ อุ้ย ตีเปล่าไม่เข้า โอ้ย จะตายครับ จะตาย ตีไม่เข้า เหี้ย เข้าไหม เฮ้ย ครับ เดี๋ยวนะ เอาแล้ว เพื่อนๆ โอ้โห มาดูครับว่าจะแบกไหวขนาดไหนครับสำหรับป่าเบตัวนี้ มาดิ โอ้โห 2.6 ล้าน ค่อนข้างแรงเลยนะ เฮ้ย ดูครับ ตายไหม ตายไหม เกือโอ้ยไม่เข้า คือเกิน ไม่น่าตายแล้วล่ะบอกตรงว่าไม่น่าตายแล้วครับ เฮ้ยตายปะเฮ้ย คือแบบจับไม่ไหวได้ครับ โอเค ไป Final Flash ไป โอ้โหนิดเดียว ว่าได้อยู่นะ มา ผมว่าเราหน้านะแล้วนะครับอุ้ย เกือ มันแน่อย่างนานๆดีจะได้เห็นแอนิเมชันนะครับผม <laughs> ไม่คิดนะครับว่าจะได้เห็นแอนิเมชันนี้เนาะ
サイヤ人。
นี่ครั้งที่เท่าไหร่วะที่ผมเห็นแอนิเมชันนี้น่าจะครั้งที่3นะ
で綺麗だったけど、サイヤ人の誇りは持っていた。
มา
オラも少し分けてもらうぞ。
ลิง10แล้วเว้ย เป็น LR ที่ผมชอบมากๆอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ เวน <laughs> เอ้ยเอาโอเคไป มาสิ น่าจะนะเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากตกลง LR แบกไหม ผมว่าป่าเบไซย่า2แบกนะครับผมงงว่าใครแบกใครกันแน่วะด่านเนี้ย งงเหมือนกันนะฮะดูดิ โอเคนะครับงงเหมือนกันนะครับว่าใครแบกใครกันแน่ <laughs> คือจะเอา LR มาแบกนะแต่ LR ไม่ได้แบกเลยครับ ป่าเบเราแบกแทนนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะจุดอ่อนอย่างที่บอกเลยคือไอ้ ป่าเบ เบต้า4อ่ะรอ EZA ก่อนถึงจะน่าใช้งานตอนนี้มันยังไม่ EZA มันค่อนข้างกากมากๆเลยเป็นไปได้เอาตัวอื่นนำดีกว่านะครับ เอาเป็นตัวอื่นอ่ะเป็นเบจิต้าป่าเบตัวอื่นนำนะครับแล้วก็ผมว่าจุดสำคัญเลยคือนะครับทางด้านของ ป่าเบร่าง2อ่ะอันนี้คือแบบพึ่งพาได้ตลอดนะเป็นตัวที่ปั้นไว้เลยครับใครมีนะผมมองว่าตัวนี้แบบ ฟูมากๆดีโคตรเลยนะครับใช้ได้โคตรโคตรโคตรดีอ่ะนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันถามว่าสายฟรีจะผ่านไหม อันนี้แหละผมมองว่ายากอยู่นะยากอยู่ด่ามันฮิตเต็ดวอริเออร์มันเป็นตัวละครที่ส่วนมากจะเป็นป่าเบใช่ไหมแล้วก็พวกแบบพวกโกเทนพวกทรังอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีตัวดีๆอ่ะผมมองว่ายากอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับคนที่คิดว่าเป็นสายฟรีแล้วจะผ่านนะครับอย่างที่ผมเล่นเลยก็ตึงอยู่นะเพราะว่า โดนทีแบบจังหวะไม่ดีด้วยอ่ะจังหวะไม่ดีแทบเอาตัวเองไม่รอดเลยนะครับสำหรับทีมนี้เนาะก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนอื่นก็สามารถที่จะลองแชร์ทีมมาได้นะครับว่าใช้ทีมนี้น่าจะง่ายกว่าอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าผมก็จัดตามที่ ID ผมมองว่ามันมีดีสุดแล้วนะในเซิร์ฟ Global เซิร์ฟ Global ผมทีมค่อนข้าง ID ในทีมค่อนข้างกากนะฮะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะก็เอาเป็นว่าผมว่าเพื่อนๆควรจะผ่านกันเนาะเพื่อเพชรฟรี10 เม็ดนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าเท่านี้แหละครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม